มีตอบปัญหา ในรายการ คิว แอนด์ เอ เนี่ยนะ คิว แอนด์ เอ for A Q นะ นะ ที่จริงแล้วก็ตอบแทบทุกวันตอนนี้นะ อ่ะเชิญคำถามเลย
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ คำถามจากคุณกิ๊กทาง ไลน์ แอด อยากสอบถามว่าทำไมขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าถึงเรียงรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ การเรียงลำดับนี้มีนัยสำคัญอะไรบ้างคะ
ก็ที่จริงแล้วมันถ้าจะแยกถ้าจะสรุป อีกแบบหนึ่งก็คือ รูปคือเรื่องของกายภาพทั้งหมดนะ นะทั้งสสารพลังงานทั้งหมดนะเราก็เรียกว่ารูปขันธ์ นะส่วนเวทนาสัญญาสังขารเป็นเจตสิก นะเป็นอาการของจิตเป็นพฤติกรรมของจิตหรือเป็นตัวปรุงแต่งจิตอีกทีหนึ่ง นะส่วนตัววิญญาณขันธ์เป็นจิต นะ อาตมาก็มองไม่เห็นว่าจะต้องมีนัยสำคัญอะไรตรงไหนนะ นะก็จะเห็นได้ว่าไม่เอารูปไปแทรกไว้ระหว่างเวทนาสัญญาสังขารแค่นั้นเอง นะเพราะว่าฝ่ายของเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นฝ่ายนามธรรม นะส่วนรูปขันธ์ก็เป็นรูปธรรม นะหรือบางทีเราเห็นท่านใช้ว่ารูปนาม หรือนามรูปอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นองค์ประกอบของ ของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะฮะแค่นั้นเองนะ
จากครูโอ๊ตจังหวัดบุรีรัมย์ โยมเคยปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมและทำสมาธิที่บ้านและเข้าคอร์สปฏิบัติตามโอกาสมาประมาณ สองสาม ปี เวลาเดินจงกรมและนั่งสมาธิจะไม่ค่อยสงบจิต จิตจะฟุ้งซ่านเป็นส่วนมาก ได้ฟังคลิปพระอาจารย์จาก ยูทูบ มาประมาณเกือบเดือน และได้ปรับวิธีปฏิบัติตามที่พระอาจารย์แนะนำ ความฟุ้งซ่านน้อยลง มีความเบากาย เบาใจ เวทนาเกิดช้าและน้อยลง ขอเมตตาพระอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติในการเจริญสติในชีวิตประจำวันด้วยเจ้าค่ะ
ที่จริงถ้าโยมฟังมาเกือบเดือนนี้น่าจะรู้แล้วนะ <laughs> น่าจะไม่ต้องถามประโยคคำถามนี้นะ นะ ทำความรู้สึกตัวไปตลอดทั้งวันอย่างเงี้ยนะ นะจะจะทำอะไรอยู่ก็ให้รู้สึกอยู่เพราะถ้าจะถ้าดูมาเกือบเดือนนี่ก็แปลว่าดูมาหลายคลิปแล้ว นะมันจะยืนเดินนั่งนอน จะพูดจะคุย จะอาบน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะให้มันรู้สึกตัวอยู่แค่นั้นเอง นะตามหลักที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้นั่นแหละนะ นะนี่ถ้าเรารู้สึกตัวอยู่ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะเห็นได้เองว่า นะไอ้ความฟุ้งมันก็ลดลงไปเอง นะหรือแม้กระทั่งจะมีความฟุ้งก็จะยอมรับมันได้เพราะว่ามันเป็นแค่อารมณ์อย่างหนึ่งให้จิตเข้าไปรู้แค่นั้นเอง นะไม่ใช่สาระสำคัญอะไรที่จะต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันแค่นั้นเองก็เป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่ง ของจิตอย่างเงี้ย นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้น เราดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยอารมณ์กระทบเยอะมาก นะทั้งกุศลทั้งอกุศลทั้งน่ายินดีน่าพอใจแล้วก็ไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจเนี่ยมันกระทบเยอะแยะไปหมด นะ แปลว่าอะไรแปลว่าเรามีเครื่องมือในการฝึกจิตอยู่ตลอดเวลาทั้งวัน ไม่เหมือนอยู่ในวัด ในวัดวันๆเงียบกริบนะไม่ค่อยมีอะไรมากระทบเท่าไหร่ แต่การทำการทำงานของเรานี่แหละมีสิ่งกระทบอยู่ตลอด หรือต่อให้มีคน มาทำอะไรให้วุ่นวายใจมันร่างกายมันได้เคลื่อนไหวนะ อยู่ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะก็รู้ว่าการเคลื่อนไหวของกายไปอย่างนี้เป็นต้น นะก็จะทำให้ตลอดเวลาของเราเนี่ยเป็นเวลาแห่งการ ภาวนาเป็นเวลาแห่งการฝึกตัวเองนะไม่ใช่เฉพาะเวลาเข้าคอร์สนะ อันที่จริงแล้วโยมก็น่าจะปรับตัวมาพอสมควรแล้วเพราะว่า ที่เขียนมาก็บอกว่าความฟุ้งซ่านลดลงเยอะจิต เบาสบายมากขึ้นแล้วนะก็ค่อยๆปรับไปนะ นะค่อยๆดูไปแค่นั้นเองนะแล้วก็ ลองไปฟังอีกหลายๆคลิปที่พูดเอาไว้นะที่จริงแล้วบอกเคล็ดลับเทคนิคอะไรไว้หมดแล้วล่ะนะจากการที่ได้ตอบคำถามมาเนี่ยนะฮะ อ่ะเชิญ
จะลักษณะคล้ายๆกันเจ้าค่ะ จากคุณจิดา รบกวนสอบถามเจ้าค่ะ ถ้าอยากปฏิบัติธรรมในระหว่างทำงานไปด้วย จะมีวิธีแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ตอบไปแล้ว <laughs> คำถามเดียวกันเลยนะตอบไปแล้ว
ใช่
มันอยู่ที่ว่าเราทำงานอะไรแค่นั้นแหละถ้าทำงานเกี่ยวกับคนก็อาจจะใหม่ๆอาจจะรู้ยากหน่อยเพราะต้องพูดต้องคุยอย่างเช่นค้าขายอย่างเงี้ยนะ นะ ก็พยายามฝึก การเคลื่อนไหว นะเวลากายใจมันเคลื่อนไหวก็พยายามฝึกบ่อยๆก็แล้วกันเดี๋ยวต่อไปมันจะรู้ทันเองแม้ ขณะที่พูดคุยอยู่กับลูกค้ามันก็สามารถที่จะรู้ได้นะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ยุ่งกับมนุษย์มากนักเนี่ยนะทำงานอยู่กับอุปกรณ์เครื่องมืออะไร อะไรอย่างเงี้ยจะง่ายนะเพราะว่ามันสามารถที่จะ ดูไปที่กายที่ใจได้เลยนะไม่เหมือนที่จะต้องพูดคุยที่มันมุ่งไปที่ความคิดคิดที่จะต้องพูดยังไง กับลูกค้าเนี่ยจะขายของได้อะไรเงี้ยอันนี้มันจะยากกว่านะ
จากคุณเบล จิตทำไมจึงสงสัยอยู่ตลอดเวลาเจ้าคะ
จิตไม่ได้สงสัยนะตัววิจิกิจฉามันสงสัย นะตอบอย่างนี้ก็น่าปวดหัวนะตัววิจิกิจฉาเป็นหนึ่งในสังขารขันธ์นะ นะเพราะตัวสงสัยก็เป็นตัววิจิกิจฉาเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งก็เรียกว่า นะเป็น วิจิกิจฉาเจตสิกนะ เป็นเป็นพฤติกรรมของจิตอย่างหนึ่ง ตัวจิตเองมีหน้าที่ที่จะรู้ความสงสัยนั้นแค่นั้นเองรู้ว่ากำลังสงสัยอยู่แค่นั้นเอง นะแต่นี้คนที่ ยังสติไม่ชัดพอก็อาจจะดูไม่ออก สงสัยที่ไรก็เผลอไปหาคำตอบให้มันทุกทีวุ่นวายควานหาคำตอบอยู่นั่น นะแต่ว่าคนที่ภาวนามานานสงสัยก็จะเห็นว่ามันสงสัยแล้วก็จะวางเดี๋ยวนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปมัวหาคำตอบแค่นั้นแหละอย่ามัวหาคำตอบให้กับความสงสัย ไอ้นี่สำคัญนะตอบมาเป็นล้านรอบแล้วมั้งนะ นะแต่ว่าเวลาเจอของจริงเข้าส่วนมากเราก็จมในความสงสัยทุกทีนี่คือปัญหาของนักภาวนาละ นะก็ต้องอาศัยกำลังของสติว่ากำลังของสติเราแข็งแรงมากพอหรือเปล่า นะถ้าแข็งแรงมากพอมันจะไม่จมอยู่นานนัก นะแล้วก็เป็นธรรมชาติของคนที่มีทิฏฐิจริตนะ พวกนี้คิดเยอะสงสัยมากไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆอย่างเงี้ยนะพวกนี้จะสงสัยทั้งวัน นะพอหาคำตอบได้แล้วก็วางลงไปอ่ะขุดเรื่องใหม่มาสงสัย แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เอ๊ะลืมปิดประตูหรือเปล่า เอ๊ะลืม หยิบโน่นหยิบนี่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะสงสัยเรื่องไม่น่าสงสัยก็สงสัยร่ำไรอยู่นั่นแหละอันนี้เป็นสภาพของจิตที่มันแตกต่างกันบางคนก็ไม่ค่อยมีความสงสัย นะถ้าเป็นตัณหาจริตอย่างนี้เป็นต้นนะ นะ
จากคุณไหมประเทศฟินแลนด์ ขอส่งรายงานปฏิบัติ ฝึกรู้กายเคลื่อนไหว ใจเป็นคนดู เห็นสภาวะเกิดขึ้นก็แค่ดู แค่รู้ แต่ไม่เข้าไปเป็น เห็นแล้ววาง โดยมีสติตั้งรู้ อาจจะมีหลงบ้าง แต่ก็รู้ว่าหลงไป แล้วสติก็มาตั้งใหม่ จนรู้สึกว่า ตอนนี้จิตจะไม่ค่อยไปสนใจสิ่งภายนอกมากนัก จิตคลอเคลียอยู่กับธรรมะและการปฏิบัติทั้งในระหว่างวันและในรูปแบบ ฟังธรรมะบ้าง ควบคู่กับการปฏิบัติไป รู้สึกว่าใจเบาๆ มีความเพียรมากขึ้น มีความสุขในการปฏิบัติ ทั้งนี้ด้วย เพราะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ช่วยชี้แนะ ช่วยขัดเกลาจึงดีขึ้นมาก น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยความเมตตายิ่งเจ้าค่ะ
นะเห็นไหม อันนี้เข้าที่เข้าทางนะเวลาเขา ภาวนาเข้าที่เข้าทางแล้วมันเป็นอย่างนั้น นะมันไม่ค่อยจะเข้าไปติดกับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมากนัก นะโยมไหมนี่ทุกเวทนาแรงนะมีโรคประจำตัวกระดูกทับเส้นอยู่ ซึ่งน่าจะทุกข์กว่าพวกเราเยอะใช่ไหม นะ น่าจะทุรนทุรายวุ่นวายซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้น ทานยาแล้วก็ง่วงซึมสลึมสลืออยู่ทั้งวัน นะแต่พอได้รับคำแนะนำก็ไปไปปรับตัว นะพอปรับตัวก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแม้จะต้องทานยาเหมือนเดิมแม้จะต้องปวดต้องป่วยอะไรอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ สามารถที่จะวางใจให้เป็นกลางต่ออารมณ์ต่างๆได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ ความเพียรของเรานะ นะ
จากผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม ฝากคำถามถามพระอาจารย์ว่า ทำไมไม่รู้สึกเสียใจกับการตาย และไม่รู้สึกยินดีกับการเกิด เห็นเพื่อนเพื่อนโพสต์การสูญเสีย หรือโพสต์การเกิด เช่น การตั้งครรภ์ หลายท่านจะเข้าไปแสดงความยินดี แต่ตัวผู้ถามพอเห็นมันรู้สึกมันไม่ใช่เรื่องน่ายินดี เพราะว่าหลังจากเกิดรู้ว่ามันมีแต่ทุกข์ตามมามากมาย แม้แต่เพื่อนโพสต์เรื่องการสูญเสีย การตาย ความรู้สึกข้างในลึกๆจริงๆ คือ มันไม่รู้สึกเสียใจ เพราะมันรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา และจะเป็นคนปากที่ตรงกับใจ ถ้าไม่รู้สึกเสียใจ จะไปพิมพ์ขอแสดงความเสียใจมันไม่อยากเขียน มันจะฝืนๆ แต่ก็รู้ว่าทำไปด้วยมารยาททางสังคม ลักษณะนี้เป็นคนขวางโลกหรือเปล่า ขอถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ
นะ ออกออกจะขวางโลกอยู่พอสมควร <laughs> ปัญหาคือไอ้ตอนที่เราได้ยินเรื่องของคนอื่นตายคนอื่นเกิดเนี่ยเรารู้สึกปกติ แต่ถ้าเกิดไอ้เรื่องนี้มันเกิดกับคนใกล้ตัวเรา เราปกติอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะ อันนี้ต้องเป็นเครื่องวัดเลยนะ เราปกติไหมอ่ะหรือตัวเองเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจะตายขึ้นมาจริงแล้วเราปกติอยู่ได้เนี่ยแปลว่าสภาพจิตไม่ธรรมดา นะไม่ธรรมดานะเพราะว่า เคยพูดให้ฟังแล้วบางทีพระอรหันต์กับคนบ้าเนี่ยใกล้ๆกันนะ นะ <laughs> ใกล้ๆกันเหมือนคนใจดำเหมือนคนไม่ยี่ระต่อต่อโลกเท่าไหร่นัก ต่ออารมณ์แบบโลกโลกเท่าไหร่นักเนี่ยนะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าผู้ถามนี่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาและมีสภาพจิตอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลกอาตมาก็เป็นคนอย่างนั้น ไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนวุ่นวายอะไรใครใครจะประสบความสำเร็จอะไรก็เฉยๆนะจนกระทั่งต้องหันมาดูตัวเองว่าเฮ้เรานี่มันใจดำเกินไปหรือเปล่าทำไมเราไม่ยินดี ชื่นชมอะไรเขาเลย นะหรือเวลาเห็นใครก็สูญเสียอะไรก็เฉยไม่ค่อยจะทุกข์ร้อนวุ่นวาย นะหรือแม้กระทั่งไปดูศพก็เฉยๆไม่เห็นมันกลัวอะไรอะไรเงี้ย นะ มันใจเรามันดำเกินไปหรือเปล่าแต่พอมาปฏิบัติภาวนาถึงได้ ถึงได้เริ่มค่อยๆขุดไอ้ตัวขวางโลกพวกนี้ออกมานะ ใจมันก็ยังเฉยๆเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเข้าใจมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ขวางโลกเฉยๆนะ มันเข้าใจมากขึ้นมันเข้าใจยังไงเข้าใจว่าโลกนี้ไม่เคยมีอะไรเกิดไม่เคยมีอะไรตาย มีแต่เพียงรูปนามเกิดดับนะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่แค่นั้นแต่คนภาวนาจะเป็นอย่างนั้นนะ จะเริ่มเห็นอย่างเงี้ยมากขึ้นต่อให้พ่อแม่ตายก็เฉยๆ นะหรือต่อให้ญาติใกล้ชิดอะไรเสียชีวิตไปใจก็จะไม่ทุกข์นาน อาจจะมีกระเพื่อมอยู่บ้างแต่ก็จะไม่อยู่นานนักเพราะมันเข้าใจแล้วว่า นะไอ้ความ เกิดความตายอะไรนี่เป็นเรื่องปกติของชีวิตนะไม่ใช่แค่เรื่องปกติด้วยนะ นะไอ้การเกิดการตายมันไม่เคยมีอยู่จริงไม่เคยมีใครตายจริงตายแล้วก็ยังต้องเกิดตายแล้วก็ยังต้องเกิดอยู่อย่างนั้นเกิดตายเกิดตายยกเว้นพระอรหันต์เท่านั้นที่ตายจริงๆเนี่ยนิพพานแล้วปรินิพพานแล้วนั้นตายจริงไม่กลับมาเกิดอีก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรน่าเสียใจด้วยถ้าเป็นพระอรหันต์มรณภาพอย่างเงี้ยนะหรือตายไปอย่างเงี้ย นะเพราะท่าน ไปดีกว่าเราเยอะอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แค่สุคติภูมินะโลกุตระภูมิไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ถ้าผู้ถามเนี่ย เพราะว่าฝากถามมาเนาะผู้ถามก็คงไม่ได้อยากถาม นะฝากถามมาเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนนิสัยงั้นก็ดูด้วยว่า นะถ้าเราไม่เคยภาวนามาเลยก็ออกจะขวางโลกแล้วดูจะใจดำไปหน่อยนะก็จะอยู่คนอื่นลำบากนิดนึง นะ <laughs> ลำบากนิดนึง นะแต่ถ้าตามมารยาทหรือตามสังคมก็ควรจะทำไปเพื่อที่จะอยู่กับสังคมให้ได้แต่เกิดว่า ถ้าเราเป็นนักภาวนาอยู่แล้วอาตมาเชื่อว่านักภาวนานี่จะปรับตัวให้เหมาะสมกับสังคมอยู่แล้ว นะอะไรควรพูดอะไรควรทำแต่ในขณะเดียวกันใจก็ เป็นกลางวางเฉยต่ออารมณ์นั้นอยู่อันนี้จะจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะ อ่ะเชิญ
ว่าจะไม่ถามครูบาอาจารย์เยอะ แต่เมื่อกี้นี้พอเห็นอะไรก็เลยอยากถาม เมื่อกี้ตาโยมไปเห็นสะโพกคือก้นนะคะ ของคนคนหนึ่ง พอตามันไปเห็นตัวปรุงข้างในมันบอกทันทีว่าตูดใหญ่เนาะ เห็นแล้วมันก็ดับ อันนี้เรียกว่าเห็นปรุงไหมคะพระอาจารย์ อันที่สอง วันนี้เห็นใครก็ไม่รู้ ทำงานซึ่งไม่ใช่เราเห็น แต่ความเคลื่อนไหวของกาย แบบนี้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
อะไรนะถามใหม่สิ อันที่สองนะ
อันที่สอง วันนี้เห็นใครก็ไม่รู้ทำงาน ซึ่งไม่ใช่เรา เห็นแต่ความเคลื่อนไหวของกาย แบบนี้ ค่ะ
เอาไปว่าดูตัวเองอยู่แล้วก็เห็นว่าอาการของกายเคลื่อนไหวอยู่นะ นะ สังเกตไหมเวลาเรามองเห็นใครหรือไปได้ยินอะไรมาจิตมันตัดสินละ ตัดสินคนอื่นละ ไอ้คนนี้ก้นใหญ่คนนี้ก้นเล็กอะไรก็ว่าไปตัดสินก็ละ นะจะใหญ่จะเล็กอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรอกที่จริงแล้วนะอันนี้เป็นธรรมชาติของจิตอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือก็ดูมันแค่นั้นแหละมันอาจจะตัดสินไปแล้วก็ช่างมันก็ดูมัน นั่นเองแล้วต่อไปพอรู้ทันบ่อยเข้ามันก็จะเลิกตัดสินไปเอง นะตัดสินให้คนนั้นดีคนนี้ไม่ดีอะไรสารพัดมันจะตัดสินนะ นะ นี่ไอการที่เห็นอาการของกายมันเคลื่อนอยู่นะแล้วมันไม่มีความรู้สึกมีเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยถือว่าใช้ได้ นะมันเห็นแล้วว่าเอากายนี้มันเคลื่อนไหวไปตาม เหตุตามปัจจัยของมันหมายความว่าเหตุปัจจัยคือมีใจเป็นตัวสั่งการ นะมี จิตจิตตชวายโยธาตุ นะเป็นธาตุลมชนิดหนึ่งที่ผลักให้กายมันเคลื่อนไหวได้นะอะไรเงี้ยเป็นต้น นะเขาเห็นอาการของกายอย่างเงี้ยที่มันทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ทุกข์ นะสำนวนอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คือทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างนะ มันว่างอะไรมันว่างจาก อัตตาตัวตน มันว่างจากจากความยึดถือผิดๆว่ามีอัตตาตัวตนมีตัวกูของกูอยู่อย่างนี้นะเนี่ย มันทำงานไปก็จะไม่มีความรู้สึกว่ามันทุกข์กับอะไรเพราะจิตมันเข้าไปเห็นอาการ ของกายหรืออาการของใจที่มันเคลื่อนไหวอยู่โดยธรรมชาติแล้วจิตก็ไม่ได้เข้าไปยึดถือ นะว่ากายใจนี่เป็นของเราใช่ไหมจิตก็เป็นปกติขึ้นมานะว่างๆสบายๆอยู่อย่างนั้นนะฮะ นะเชิญ
จากคุณนีน่า วันนี้จิตตั้งมั่นดี เป็นกลางดี เลยเห็นสภาวะบ่อย เมื่อตะกี้ไปล้างห้องน้ำผู้ชาย พอยกฝาโถส้วมขึ้น ก็มีอุจจาระที่ติดอยู่ เห็นตัวข้างในมันทำท่ารังเกียจ เบะปาก พอเหลือบไปเห็นมัน มันก็แวบดับไป ซึ่งเร็วมากค่ะพระอาจารย์ นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อสักพักค่ะ
ก็ดีแล้ว <laughs> เห็นก็ดีแล้ว นะ เนี่ยแหละมันเข้าไปสังเกตเห็นแล้วมันไม่ปรุงต่อสังเกตไหม มันไม่ด่าเขาต่อพูดง่ายๆมันเห็นแล้วมันรู้สึกรังเกียจรู้ทันอาการรังเกียจรู้อาการของกายที่มันเบะปากเบ้ปากอะไรเงี้ย นะแล้วมันก็จบแค่นั้นหน้าที่ของตัวเองก็ทำไปล้างห้องน้ำก็ล้างไปแค่นั้นเองมันก็จบเรื่องแค่นั้นมันไม่ปรุงทุกข์ ถ้าปรุงทุกข์เราก็จะนึกด่าไอ้คนที่มันถ่ายแล้วไม่ล้าง <laughs> ไม่รู้จักกดชักโครก ทำไปก็ทุกข์ไป นะหน้าที่จำเป็นมันก็ยังต้องล้างอยู่ดีเพราะเป็นหน้าที่ของเราอย่างนี้นะเราจะทำเพื่อเพื่อให้มันทุกข์ไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะ นี่ถ้าสามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติสุขอยู่ได้ก็ถือว่าโชคดีไปแค่นั้นเอง นะ
จากทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ จริงไหมครับ ที่สมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์บรรลุโดยไม่ได้ฝึกเข้าฌานเลย ขอความกรุณาด้วยครับ
มีเขาเรียกว่าสุขวิปัสสโก นะสุขวิปัสสโกบางคนแค่ฟังธรรมก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ไปแล้วอย่างนี้ก็มี นะถ้าเหล่านี้ไม่ได้ฌานเลย นะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ท่านเจริญวิปัสสนาล้วนๆโดยที่ไม่มีสมาธิเป็นฐานเลยเนี่ยมีอยู่แต่ว่าถ้าจะบอกว่าไม่ได้ฌานเลยก็ก็ไม่ใช่เพราะว่าในหลักของมรรคแปดเนี่ยมันมีตัวสัมมาสมาธิที่ มีปฐมฌานถึงจตุตถฌานอยู่ก็แปลว่าอะไรแปลว่าในขณะที่มรรคจิตเข้าไปทำลายกิเลสอยู่นั่นเองนะ ขณะนั้นต้องมีตัวสัมมาสมาธิเข้าไปประกอบร่วมอยู่ด้วยนะแล้วก็ต้องอยู่ในระดับฌานด้วยนะอย่างน้อยก็ทุติยฌานตติยฌานอะไรเงี้ย นะไม่งั้นจิตไม่มีกำลังพอปัญญาไม่มีกำลังพอที่จะเข้าไปทำลายกิเลสได้นะปัญญาเหมือนอาวุธคมๆเนี่ยนะสมาธิเหมือนกำลัง นะ เพราะฉะนั้นต้องมีกำลังที่จะยกอาวุธขึ้นไปฝ่าไปฟันอะไรได้นะเรื่องเรื่องเป็นอย่างนั้น นะเพราะศีลสมาธิปัญญามาด้วยกันนะศีลก็เหมือนกับ นะพื้นผืนแผ่นดินที่ใช้ยืนเหยียบนี่ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้นะเวลาเราจะไปสมมติจะไปตัดต้นไม้สักต้นอย่างเงี้ย นะต้องมีอะไรเราก็ต้องมี พื้นดินที่จะยืนเหยียบอยู่ไม่ใช่ไปลอยตัวอยู่กลางอากาศนะ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มี กำลังที่จะตัดแล้วก็มีอาวุธที่คมนะถึงจะตัดต้นไม้ได้อันนี้ท่านผู้เจ้าเปรียบเทียบอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วในขณะที่บรรลุมรรคผล นะมีฌานไหมมีแน่นอนนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีสมาธิหล่อเลี้ยงอะไรตั้งแต่ปฏิบัติใหม่ๆนะอันนี้เป็นสุขวิปัสสโกนะท่านไม่จำเป็นต้องมีพวกนี้เห็นในทุกข์ล้วนๆเลย นะปฏิบัติสาหัสสากรรจ์ลำบากลำบนหน่อยแต่ว่า นะไม่ต้องเสียเวลาการที่ไปเล่นกับของเล่นทั้งหลายที่เกิดจากสมาธิอย่างเงี้ยนะก็ไปได้เร็ว บอกได้เลยใครที่มีใครที่เป็นประเภทสุขวิปัสสโกนี่มีบุญเก่าเยอะมากนะ ส่วนมากไม่ค่อยเป็นอย่างนี้หรอกส่วนมากก็จะมีสมาธินู่นนี่นั่นมีสภาวะหวือหวาแทรกเข้ามา แล้วก็ติดกันอยู่กับไอ้พวกสภาวะหวือหวาอะไรพวกนั้นนะนะไปเล่นของเล่นกันอยู่งั้นเสียเวลาเปล่านะ อ่ะเชิญ
จากทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ คุณรุ่งอรุณ ส่งการบ้านเจ้าค่ะ เมื่อคืนนั่งสมาธิได้ สามสิบหก นาที หลังพิงผนังค่ะ มันโยกมาข้างหน้าอยู่ค่ะ วันนี้ตอนเช้าเปลี่ยนมานั่งพิงเตียงได้หนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาที ไม่มีโยกแล้วเจ้าค่ะ มันเกี่ยวกับการนั่งไหมคะ
มันไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะพอหาพอบอกให้ไปพิงโยงพิงปุ๊บเนี่ย ทีนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าโยกไม่ได้นะฮะ ไอ้ที่เลยเคยโยกหลังมันโยกไม่ได้มันก็เลิกวุ่นวายเลิกกังวลกับมันแค่นั้นเอง นะบางคนก็ต้องอาศัยอย่างนี้นะฮะ นะ เมื่อก่อนอาตมาก็เป็นอย่างเงี้ยมันอยากโยกนักหามุมเหลี่ยมเสาที่สวยสักมุมนึง จะโขกให้หัวแตกเลยมันอยากโยกนักนะ นะพอเจอกันมันก็เลิกโยกเอง พอเอาจริงมันเข้า นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ต้องหาวิธีการปรับแก้กับตัวเองไม่ใช่พอโยกก็โยกอยู่นั่นแหละแล้วก็รำคาญอยู่นั่นแหละ ก็ลองหาวิธีอันนี้แค่แค่ปรับให้โยงแค่นั้นเองเนี่ยก็ไปปรับก็ว่าเออมันใช้ได้แล้วมันเลิกโยกแล้วแค่นั้นแหละนะ ก็ดูของเราต่อไปดูสภาวะต่อไปแค่นั้นเอง นะ
จากคุณยูนสุนิตา เมื่อวานขับรถไปโดนก้อนหิน โยมลงมาดูเป็นรอยขูดเส้นยาวมาก คือซ่อมไม่ได้แล้ว พอโยมมาพิจารณาดูที่ใจ มันรู้สึกเฉยเฉย ไม่เสียใจ ผิดจากแต่ก่อนใจจะหงุดหงิด แต่นี่ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไอ้ตอนก่อนเกิดเหตุ โยมมองไปเห็นก้อนเจ้า ก้อนเจ้าค่ะ วันนี้ก็จะรู้สึกว่ามีสติรู้ทันอาการ ชอบไม่ชอบมากกว่าเมื่อวาน ส่วน ส่วนมากระทบทิ้งเลยเจ้าค่ะ มันเลยรู้สึกเฉยๆ ส่วนมากช่วงนี้ที่ทำงานจะกระทบแต่สิ่งไม่ดีมากกว่าเจ้าค่ะ ช่วงนี้วิบากเยอะเจ้าค่ะ ปรารถนาในวันนี้ให้ท่านพระอาจารย์มีสุขภาพดีขึ้นเจ้าค่ะ
นะ ก็ โยมสติใช้ได้เลยเนี่ยนะสติใช้ได้ นะสติใช้ได้ นะเพราะว่าแต่รถพังไปเป็นแถบ นะแถมส่งรูปมาให้ดูด้วย <laughs> ดูท่าแล้วไม่น่าจะซ่อมได้น่าจะต้องเปลี่ยนมันทั้งทั้งแถบเลยเนี่ยนะ นะ แล้วใจเป็นปกติอยู่ได้ถือว่ายอดเยี่ยม นะที่จริงแล้วจิตมันก็ไปเห็นแล้วล่ะอะไรจะเกิดมันก็เกิดนะเวลาเราเราดูกายดูใจนะมันจะเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะที่มันเกิดขึ้นอยู่ นะเราอยากจะเห็นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เป็นอยากจะเห็นเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นตามใจเราสักเรื่องนะเราจะเห็นอย่างนี้ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้ นะยิ่งอยากสงบยิ่งไม่สงบอะไรเงี้ย นะพอเราไปเจอสภาวะพวกนี้อยู่บ่อยๆเข้าในเวลาไปเจอของไปเจอเหตุการณ์ข้างนอกอย่างเช่นรถไปเฉี่ยวก้อนหินจนบุบบี้เนี่ยนะ นะ จิตมันก็จะรู้เองว่าเออมันอะไรจะเกิดมันก็เกิดมันหนีไม่ได้ทุกไปก็มีประโยชน์อะไรของมันพังไปแล้ว นะจะทุกข์ไปเพื่ออะไรใช่ไหมล่ะมีเงินเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่มีเงินเปลี่ยนก็ขับมันอย่างนั้นแหละ นะอะไรเงี้ยมันก็วางใจได้ง่ายนะแล้วก็สังเกตดูได้ว่าตลอดทั้งวันโยมก็เห็นอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจมันกระทบเยอะแยะ รู้ทันแล้วก็วางรู้ทันแล้วก็วางไม่ไปขุ่นมัวมันอยู่ได้นี่ถือว่าใช้ได้ละ นะ นี่แหละเอาอารมณ์ข้างนอกแบบนี้แหละมาเป็นอาจารย์สอนเรา นะโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่ไม่น่าชอบใจทั้งหลายนี่แหละ ดีนักแลนะเพราะอย่างน้อยเราก็ไม่ไปจมกับมันน่ะ มันไม่เหมือนอารมณ์ที่น่าชอบใจนะถ้าอารมณ์ที่น่าชอบใจเนี่ยมันไปหลงจมอยู่กับมันได้ง่าย นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจทั้งหลายเนี่ยมันทำให้เราไปจมมันได้ง่ายแต่พอเจออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจเนี่ยจิตมันจะรู้ทันแล้วก็วางได้เร็วได้ง่ายกว่านะ
จากคุณภาสิรีทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ พอแยกรูปแยกนามได้แล้วจะไม่เห็นนิมิตพิสดารหรือของเล่นต่างๆใช่หรือไม่คะ
ส่วนมากเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าพอเริ่มแยกรูปแยกนามไปได้เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ในระดับหนึ่งนะก็ยังจะไปเจอด่านอะไรอีกเยอะนะ ยังจะมีของเล่นมาอีกเพียบนะจนกระทั่งเห็นรูปนามเกิดดับถี่ยิบได้เมื่อไหร่นั่นแหละทีนี้ของเล่นแทบจะไม่โผล่มาเลยถึงโผล่มาก็ไม่ทุกข์ร้อนกับมันละ จิตจะคุ้นชินกับมันละเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแยกรูปแยกนามได้ใหม่ๆก็อย่าเพิ่ง วางใจของเล่นยังเหลืออีกเยอะถ้าจิตเรามีฐานสมาธิอยู่นะ ยังมีอีกหลายด่านเลยนะมีเป็นสิบด่านอันนี้เตือนไว้ก่อนนะ นะยกเว้นว่าเห็นรูปนามเกิดดับแล้วถี่ยิบเลยเนี่ยนะต้องถี่ยิบด้วยนะ นะถ้าเลยนั่นไปได้ก็แปลว่า จะนี้เจอของจริงล้วนๆแล้วคือเห็นทุกข์ชัดเจนมาก ทุกข์ล้วนๆนะจะเห็นทุกข์ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นะแม้กระทั่งจะมีอะไรพิเศษพิสดารแทรกเข้ามามันก็จะเห็นแต่ความเป็นทุกข์ทั้งนั้นมันไม่ได้น่าสนุกเพลิดเพลินเหมือนก่อนละอย่างนี้เป็นต้น แล้วมันก็จะวางไปเรื่อยๆเองนะฮะ
จากคุณเนียวค่ะ คำว่าโอปนยิโกหรือการน้อมเข้ามาใส่ตัว ต้องทำยังไงหรือต้องน้อมอะไรเจ้าคะ
ก็น้อมเข้ามาปรุงมามา มาพิจารณานั่นแหละนะฮะ อย่างเช่นเห็นคนตายกับน้องมาดูตัวเองเออวันหนึ่งเราก็จะตายอย่างเงี้ยนะเห็นคนป่วยเออวันเราก็ป่วยเหมือนเขานี่แหละอะไรเงี้ย เห็นคนแก่เออเราวันหนึ่งเราก็จะแก่เหมือนเขานี่แหละน้องมาสอนตัวเอง นะแค่นั้นเอง เวลาเห็นคนอื่นทุกข์กับน้องมาดูตัวเองเวลาเห็นคนอื่นบ้า นะโกรธคนนู้นเกลียดคนนี้นินทาว่าอะไรคนนู้นก็น้อมมาดูตัวเองเออกูก็เป็นอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย มันจะได้เลิกวุ่นวายคนอื่นไงนะ นะเตือนตัวเองเงี้ยนะ นะน้องเข้ามาสอนตัวเองส่วนมากเราชอบสอนชาวบ้านเขาไง นะรู้เรื่องชาวบ้านก็ไปทั่วหมดนะแต่ไม่ค่อยจะสอนตัวเองไง นะเพราะฉะนั้นพอน้องเข้ามาเตือนตัวเองน้องมาสอนตัวเองบ่อยๆนะมันก็จะสงบปากสงบคำมากขึ้น แล้วมันก็เห็นแล้วว่าเอออะไรที่เรารังเกียจคนอื่นเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็เคยเป็นอย่างนั้นนี่เป็นต้น นี่เป็นต้นนะ หมดแล้วยังคำถาม
หมดแล้วเจ้าค่ะ
นะหมดเวลาพอดีเนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน